สวัสดีค่ะ พบกับปามี่ไลฟ์ชาแนลนะคะ วันนี้จะมาทำ Mince Pie นะคะ เป็นขนมหวานที่ชอบทานในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ วันนี้จะปั้นเป็นรูปหมวกซานตาคลอสนะคะ ให้เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ หลายๆบ้านอาจจะปั้นในรูปแบบแตกต่างกันไปนะคะ แต่วันนี้จะมาปั้นเป็นหมวกซานตาคลอส จะมีวิธีการขั้นตอนยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมเลยค่ะ ไปค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทำไส้ก่อนนะคะ มี่จะใช้ไส้ลูกเกดสำเร็จรูปนะคะ เขาจะผสมบรั่นดีแล้วนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ ใส่อัลมอนด์บดลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่มะพร้าวอบแห้งลงไปนะคะ เพื่อความหวานมันอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเมื่อชิมแล้วไม่หวานนะคะ มี่ก็จะเติมน้ำผึ้งลงไปประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยบรั่นดีนะคะ เพราะว่า Mince Pie ที่เราซื้อนะคะ ไม่ได้มีบรั่นดีมากนักนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบมีรสชาติมีกลิ่นของบรั่นดี ก็สามารถเพิ่มเติมลงไปได้เลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ช่วงที่ใส่บรั่นดีให้ปิดเตาก่อนนะคะ เพราะว่าบรั่นดีกับความร้อนก็ไม่เข้ากันเท่าไหร่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็พักให้เย็นเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาเริ่มทำแป้งกันเลยค่ะ จากนั้นเรามาทำการร่อนแป้งเลยค่ะ แป้งที่ใช้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสามนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่เนยจืดลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ แล้วก็นวดไปจนแป้งนิ่มค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็พักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ปิดฝาพักแป้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเรามาทำการรีดแป้งเลยค่ะ แบ่งแป้งเป็นสี่ส่วนนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นเอาแป้งส่วนที่หนึ่งนะคะ มารีดให้เป็นแผ่นเลยค่ะ รีดเป็นแผ่นนะคะ อาจจะไม่เนียบเท่าไหร่นะคะ อาจจะไม่ต้องมาคำนึงว่ามันไม่เป็นรูปทรงที่สวยงามนะคะ เพราะว่าเราจะทำการตัดแล้วก็จะรีดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็เอาพิมพ์มาตัดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพิมพ์ตัดก็สามารถใช้เป็นฝาหรือว่าเป็นถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นรูปทรงกลมนะคะ ก็มาตัดเป็นตัดแป้งเป็นรูปทรงกลมแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาแป้งส่วนที่เหลือนะคะ มารีดเป็นแผ่นแล้วก็ตัดเป็นวงกลมให้หมดจนกว่าแป้งที่เรานวดไว้จะหมดเลยนะคะ แล้วก็รีดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตัดแป้งจนกว่าแป้งจะหมดค่ะ พอเราได้แป้งแผ่นกลมเล็กๆแล้วนะคะ จากนั้นเรามารีดอีกรอบนึงนะคะ เป็นรูปวงรีค่ะ พอรีดได้ที่เป็นรูปวงรีแล้วนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ใช้มีดนะคะ มีดเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัดครึ่งวงกลมค่ะ ใช้น้ำเปล่าทาตรงที่เราตัดนะคะ จากนั้นก็พับเป็นกลวย จากนั้นก็เอา Mince Pie ที่เราผัดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเลยค่ะ ปิดในส่วนของปลายนะคะ เข้าแป้งเข้าด้วยกันนะคะ บีบให้ติดกันเลยนะคะ อย่าให้เนื้อแป้งแตกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอบ Mince Pie ด้านในจะมีน้ำ มันอาจจะทำให้เนื้อทะลักออกมาได้นะคะ จากนั้นมี่ก็จะใช้วิธีการพับนะคะ พับพับไป เนื้อแป้งนะคะ ให้คล้ายๆขนมกะหรี่พับนะคะ เพื่อนๆก็สามารถพับแบบนี้ได้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ วิธีการพับแบบนี้นะคะ ก็ดีสำหรับเวลา ทำให้เนื้อแป้งไม่แตกออกจากกันนะคะ เดี๋ยวมี่จะทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ รีดแป้งเป็นวงรีนะคะ จากนั้นก็ใช้มีดตัดตรงกลางค่ะ รีดอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาน้ำมาทาตรงขอบที่เราตัดนะคะ จากนั้นก็พับเข้าหากันเป็นกลวยแบบนี้นะคะ เติมไส้ Mince Pie ลงไปนะคะ พับส่วนแป้งเข้าหากันนะคะ แล้วก็บีบแป้งตรงปลายแป้งนะคะ ให้เข้าติดกันสนิทนะคะ จากนั้นก็พับปลายแป้งเป็นเกลียวแบบนี้นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ พอทำไส้กับแป้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียงใส่ถาดเตรียมเข้าอบเลยค่ะ แต่ก่อนอบเพื่อนๆต้องทาไข่ก่อนนะคะ เพื่อสีสันสวยงามยิ่งขึ้นค่ะ พอทาไข่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาเข้าเตาอบเลยค่ะ อุณหภูมิอบอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ มีจะอบประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ หน้าตาก็จะอบเสร็จก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ เป็น Mince Pie เป็นรูปของหมวกซานตาคลอสนะคะ เข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ปามี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องปามี่ไลฟ์ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ